สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับในช่องนะรถมือสองคัดเกรด by เนสเพชรยนต์นะครับก็ต้องบอกว่า คันนี้นะครับใครที่เป็นสาวก Isuzu D-Max นะครับก็มีเข้ามาอีกแล้วนะหล่อๆนะครับ ก็คันนี้นะครับเป็นตัว Isuzu Dmax นะครับ 3.0 นะครับเป็นตัว 3.0 Z Prestige นะครับเป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับรถปี 2016 นะครับเป็นเครื่อง 3,000 นะครับเกียร์ธรรมดาเป็น 4 ประตูนะครับ Highlander นะครับเป็นตัวสูงสีดำนะครับเข้ามาใหม่นะครับคันนี้ทะเบียน 4529 นะครับราคานะครับ 610,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นรถปี 16 สามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับ 4 ปี 5 ปี 2.79 นะครับ 6 ปี 3.89 นะครับถ้า 7 ปีอยู่ 4.29 นะครับเป็น 4 ประตู Highlander นะครับรถปี 16 เครื่อง 3,000 นะครับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการรถที่เครื่องยนต์แบบ ขนาดบล็อกใหญ่ๆนะวิ่งยาวๆนะครับขุมกำลังเหลือๆคันนี้แน่นอนนะครับตอบโจทย์การใช้งานนะครับเป็นเครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดา นะครับเป็นสีดำสุดสวยเลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ 0626407776 นะครับคันนี้พวกไฟหน้ากระจังหน้าไฟตัดหมอกตรงรุ่นนะครับเป็นปี 16 โฉมไฟมันก็จะดูหน้ามันเศร้าๆนิดนึงนะ หน้ามันเศร้าๆนะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับข้างในแล้วก็ตัวมี Daytime Running Light ไฟเลี้ยวไฟหรี่แต่โคมข้างในเขาเป็นสีดำนะโคมข้างในเนี่ยเป็นสีดำ นะครับ เป็นสีดำแล้วข้างในนู่นเป็นตัวโครเมียม นะครับชุดกันชนนี่เดิมๆนะสนิทสนิทเลยนะครับ ก็ตัวรถคันนี้ก็เก็บรายละเอียดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครสนใจก็สามารถจองรถทางออนไลน์ได้เลยนะครับ 2,000 3,000 4,000 5,000 ก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะจองไว้ก็แค่ใช้เพียงจัดไฟแนนซ์นะครับเงินจองเราก็คืนให้ลูกค้าวันที่รับรถนะครับถ้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านเงินจองก็คืนให้ 100% นะครับตัวกระจังก็เป็น3เส้นนะเป็นโครเมียมนะครับเป็นโครเมียม3เส้น โลโก้ Isuzu อยู่ครบเลยนะครับ ด้านล่างนะครับก็ส่องเข้าไปก็จะเห็นพวก ตัวคานด้านหน้านะครับแล้วก็ชิ้นนี้ นะรถเดิมๆนะไม่มีเคาะนะครับไม่มีเก็บงาน นะครับรถนี่ต้องบอกว่าไม่มีความจมน้ำชนหนักแล้วกันพูดง่ายๆ นะครับไฟตัดหมอกก็ครอบด้วยโครเมียมนะครับเป็นคิ้ว สวยๆนะครับ ที่ตรงนั้นก็พี่หมัดเพชรยนต์ นะขายรถตู้นะครับ ตอนนี้ก็หันมาขายรถกระบะแล้วนะแย่งกันขายแล้ว เพราะรถบริษัทเรามีเยอะมากเลยนะครับคันนี้ก็ต้องบอกว่าสีนี่สวยมาก เป็น4ประตูนะครับ Highlander คือจริงๆรถคันนี้ด้านหลังมันมีไอ้นี่นะ เขาเรียกอะไรนะ ที่มันเป็นแผ่น อะไรนะที่มันเป็นผ้าร่มครับที่มันปิดฝาท้ายอะนะครับเพราะว่ามันจะมีตัวที่เป็นตีนตุ๊กแกอยู่ นะครับคันนี้เป็นสีประตูสีดำนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับราคา610ใครสนใจก็โทรมาผมเนสเพชรยนต์ได้เลยนะครับกระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้านะครับครอบกระจกเป็นโครเมียมนะปลายมีไฟเลี้ยว นะครับโป่งล้อด้านหน้าเดิมๆเลยซุ้มหล่อมากนะครับก็เพิ่มความดุดันให้ตัวรถ แม็กก็เป็นปี16ตรงรุ่นนะครับ6ก้าน6รูร้อยเป็นดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดัมนะครับมาพร้อมยาง Bridgestone นะครับมาพร้อมยาง Bridgestone โอ้ย ทำไมดอกยางสวย นะดอกยางสวยๆเลย นะครับ ชุดช่วงล่างคันนี้ก็เดิมๆนะครับรถต้องบอกว่าใช้น้อยนะคันนี้ไม่อยู่ประมาณ90,000นะครับ90,000หรือ70,000เดี๋ยวผมขึ้นไปดูให้อีกรอบหนึ่ง นะครับไม่น้อยนะโช้คเดิมคอยสปริงเดิมนะครับตรงนี้ก็เดิมๆ ปีกนกนะครับคัสซีก็ไม่มีขึ้นสนิมนะครับอย่างที่เห็นเลย นะครับคันนี้เลขไมล์ 91,620 กิโลนะครับรถปี16 3.0 นะครับ Z Prestige นะครับกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะด้านล่างเป็นสีดำหูช้างเป็นสีดำจริงๆมันไม่ใช่ดำแบบดำสนิทนะมันเป็นเหมือนดำมุกๆเนี่ยนะครับสีมันเป็นประมาณนี้ นะครับก็สวยเลยคันนี้ก็เราลอกฟิล์มออกนะครับถ้าลูกค้าสนใจก็เดี๋ยวติดไปให้นะครับเราลอกฟิล์มออกไปแล้ว นะฟิล์มมันติดรถมามันเสื่อมสภาพนะครับโลโก้ Highlander อยู่ครบนะครับเบ้ามือเปิด โครเมียม กุญแจเป็น smart keyless นะครับกับบันไดด้านข้างก็เป็นสีเทานะครับ ตัดด้วยสีดำนะครับไม่มีบุบไม่มีแหกไม่มีฉีกขาด นะครับรถเดิมๆ นะครับนี่เลยแผงประตูอย่างสวยนะมีโครเมียมมีกันรอยอะไรให้เรียบร้อย นะครับด้านบนหลังคาก็มีเสาวิทยุแบบครีบฉลาม นะครับเป็นเสาวิทยุแบบครีบฉลามหลังคาอะไรก็เดิมๆนะ ไม่ผุไม่รั่วไม่ซึม นะครับรถสวยๆเลยรถกับบริษัทเพชรยนต์นะลูกค้า อาชีพอะไรก็ออกได้นะขอให้ไม่ผิดกฎหมายก็พอนะครับขายใบกระท่อมน้ำกระท่อมนี่เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวงานมานะครับ ก็ กระจกด้านหลังไร้ฝ้านะครับแล้วก็มีระบบ ESC พร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับเป็นระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถเนี่ยที่มันเป็นตีนตุ๊กแกเนี่ยที่ผมบอกว่าที่จริงมันจะมีผ้าใบปิด นะครับอันนี้เจ้าของเดิมเขาติดมานะครับก็ใช้งานดีเลยรถสวยนะสีดำคันนี้ราคา610ฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นพัน นะครับประมาณ หมื่นพัน 12,000 ครับด้านหลังก็เป็นดัมเบรกนะครับก็พ่นกันสนิมให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ข้างในนี้นะครับพวกคัสซีอะไรก็เดิมๆนะล้อยางอะไหล่ตัวท่อนะครับเดิมๆอยู่ครบ รถคันนี้ไม่ได้มีดัดแปลงสภาพนะครับท่อเดิมทุกจุด นะครับเป็นเครื่อง 3,000 นะครับตัว Z Prestige รถสวยๆเลยนะครับเป็นเครื่องนี่ 3.0 Z Prestige DDI นะครับ มองจากด้านนี้เห็นได้ชัดเลยว่ารถสีสวยมากนะเป็นสีดำ นะครับกันชนด้านหลังเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำ นะมาพร้อมโลโก้ Isuzu D-Max นะครับแล้วก็โลโก้ตัว Z Prestige นะตัว Z Prestige นี่ก็ถือว่าเป็นตัวท็อป ของ D-Max ละ นะครับถ้าอย่างเงี้ยถ้าจริงๆเป็น 3,000 เนี่ย Z Prestige เนี่ยเบาะจะเป็นไฟฟ้าแอร์จะเป็นออโต้ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านล่างนิดนึง นะด้านล่างก็เดิมๆนะเห็นได้เลยว่ามันไม่มีสนิมเลยนะ พวกล้อพวกเพลาขับหลังอะไรต่างๆนะครับเพราะว่ารถเรานี่ต้องบอกว่าไมล์น้อยไมล์ 90,000 รถปี 16 รถปี 16 รถ 6 ปีราคา 610,000 นะครับไมล์ 90,000 ก็ใช้น้อยมาก นะครับกระจกมองหลังไม่ใช่กระจกหลัง <laughs> มีกล้องมองหลังมาให้นะครับตรงมือเปิดโครเมียมตรงนี้นะรถ Highlander ควรมี เพราะมันสูง นะครับแม็กไลเนอร์ก็เดิมๆนะของ D-Max เองเลย นะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับเดิมๆนะพวกเม็ดอาร์ครอยพับจุด อาร์คเดิมโรงงานนะน็อตไม่มีแกะสักตัวเลยนะครับ รถสวยๆนะครับคันนี้เป็น Isuzu D-Max 3.0 Z Prestige นะครับเกียร์ manual 6 speed นะครับเครื่องแรงนะครับน้ำมันนี่กระจุย นะ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวน้ำมันก็ถูกลูกค้าก็ซื้อรถไปใช้ก่อนนะครับใครที่อยากได้เครื่อง 3,000 นะได้เครื่อง 3,000 ไปนี่ ขับง่ายเลยนะ 3,000 มันแรงไปนะครับถ้า 1.9 มันก็ได้ต้น นะครับนี่ก็สีสวยๆนะครับเป็นตัว ปี 16 Highlander ปี 16 ราคา 610 นะครับหรือว่าถ้าใครอยู่ใกล้กรุงเทพปริมณฑลมาดูรถได้นะครับที่ มีนบุรีนะครับมีนบุรีเสรีไทยซอย 68 แยก 1 นะครับโอ้โหคันนี้ข้างในอย่างเนียบ นะหลังคานะไม่มียัน7ยอด8ยอดนะครับมีลำโพงอยู่ด้านบน2จุด นะครับแผงประตูก็เป็นสีดำเป็นพลาสติกแข็งสีดำตัดสีเทา นะครับกระจกก็เดิมนะครับเห็นได้เลย นะพวกจุดเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะ สวยๆนะครับชมกันเพลินๆนะครับเดี๋ยว เอาเป็นวันไหนดีเดี๋ยวสัก เอางี้ดีกว่าวันพุธ กับวันอาทิตย์ ผมไลฟ์สดเอาง่ายๆพอดีเมื่อวานลองไลฟ์ไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> มันเป็นอุปกรณ์ใหม่ผมก็ใช้ไม่ค่อยเป็นนะกล้องมันก็หมุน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  นะครับบอกว่าเป็นหนังสีดำนะครับแล้วก็ ตัดกับตัวลายคล้ายๆ Kevlar นะของศูนย์เนี่ย นะเบาะตึงๆใหม่ๆเลยรถไม่ค่อยได้วิ่งนะไมล์ 91,000 รถปี 16 นะครับหัวหมอนเนี่ยเดิมๆนะครับมีที่เท้าแขนมาให้ต้องบอกว่าเบาะสวยนะครับเบาะสวยคันนี้ครับมีที่พักแขนมาให้แต่ไม่ได้มีที่วางแก้วน้ำ นะครับที่พักแขนก็แข็งแรงนะ เบาะสวยเบาะสวยคันนี้เบาะสวย ราคา 610 นะครับใครสนใจโทรเลยนะครับ 062-640-7776 นะครับกับผมเนสเพชรยนต์เลยนะครับคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เป็นตัว Z Prestige เนี่ยมันจะได้เป็นเบาะไฟฟ้า นะครับ แล้วก็ประตูด้านหน้าก็เดิมๆนะครับเนี่ย เดิมๆแล้วก็เนี่ย จุดอาร์คนะครับ เห็นไหมเอ่ยนะจุดอาร์ค ต่างๆนะครับ ให้ดูใกล้ๆก็ได้ แสงมันเข้าเนาะบางทีกล้องมันก็จะดิ้นไปดิ้นมานะครับรถสวยนะครับ ใครชมคลิปนี้จบนะครับ ถ้าชอบคันนี้ก็สามารถจองรถทางออนไลน์ได้นะครับ ก็บัญชีที่โอนเข้ามันจะเป็นบัญชีเจ้าของบริษัทนะครับ คุณวชิระนรงค์เพชรนะครับ บริษัทเราเปิดมา 20 กว่าปีนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ 100%ทุกคันนะครับ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะ ตรงนี้มันจะมีแค่ตัวปรับกระจก นะครับ ตรงนี้เป็นtraction control นะครับ การลื่นไถลนั่นเองนะ ก็นี้ก็เปิดปิดไฟหน้าอะไรปกตินะครับ หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ย ใช้ได้ทุกจุด นะครับ มีจอกลางเป็น LED นะครับพวงมาลัยก็เป็นหนังสีดำนะครับสามก้าน multifunction ฝั่งซ้ายนะครับ ปรับวิทยุ ตัวนี้จอวิทยุนี่เป็นเนนะ พวงมาลัยก็ไม่มีแบบรอยถลอกเลยนะ ก็ตามการใช้งานนะไมล์90,000นะครับ แต่ต้องบอกว่ารถสภาพสวย สวยนะ พวกเบาะอะไรนี่นะครับ เนียนๆเลยนะ รถสีดำเบาะดำผมไม่ค่อยเห็นนะจริงๆนะ Highlander สีดำน่าจะมีคันเดียวนะตอนเนี้ย นะครับ เนี่ยเบาะสวยๆเดิมๆนะครับ ใครอยากได้รถเดิมๆก็คันนี้ต้องตอบโจทย์การใช้งาน แล้วก็ตรงสเปคลูกค้านะครับ เครื่อง 3,000 เกียร์ manual 6 speed นะครับ เป็นตัว Z Prestige นะครับ หน้าจอเป็น Navigator นะครับ หน้าจอเป็นเนนะครับ CD DVD ใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวต้องเก็บงานให้มีรอยลอกนิดนึง นะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับ ก็ใช้งานง่ายเลย แอร์เป็นออโต้ตรงนี้ แล้วก็มาพร้อมปุ่ม Push Start นะครับ หรือปุ่ม Engine Start ตรงนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมี HDMI นะ มี HDMI อันซ้ายสุดเป็น HDMI นะครับ แล้วก็ USB AUX แล้วก็ Power Outlet นะครับ โอ้คันนี้เป็นเกียร์ 5 speed อ๋อ ผมแจ้งผิดขออภัยนะครับ เป็นเกียร์ manual 5 speed เพราะว่ารถปี 16 ถ้าเป็นปี 17 แล้วมันมี 6 speed โอ้โห ฝอยตั้งนาน ผิดเฉย นะครับอย่าด่าผมนะครับมาเดี๋ยวผมพามาชมห้องเครื่องคันนี้นะครับ ไมล์91,000รถปี 16 นี่เลยนะครับ เป็นเครื่องรักโลกนะครับ รักโลกแต่แรงมากนะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ Isuzu D-Max 3.0 Z Prestige นะครับ ทะเบียนกรุงเทพนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถออกรถกับเราได้นะ เพราะว่าเราอาจจะประสานงานให้เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับ เขา วิ่งไปหาลูกค้าได้ที่บ้านเลยนะ เกษตรกรนะครับ หรือว่า เปิดร้านขายของชำนะครับ ขายของตลาดนัดนะ พวกเจ้าของธุรกิจอะไรต่างๆ ก็ออกได้ แผ่นกันความร้อนเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิม นะครับ เพราะว่าจุด อะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบหมดเลย สวยนะครับคันนี้สวยเลย มันเป็นดำมุกนะครับ มันเป็นดำมุก มันไม่ได้ดำดำดำมืดอะนะเนี่ยสวยๆนะครับ ฝาโปร่งนะครับ ก็สวยๆเลยก็มีการ แกะบ้างนิดนึงนะ ก็ตามอายุรถนะ6 ปีมันก็ต้องมีการ maintenance นิดนึง แต่ไม่เละนะ นิดเดียว นะครับ อาจจะลองไข่หรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ แก้มเดิม แก้มเดิมนะครับ ปั๊มลมปั๊ม ABS อยู่ครบนะครับ แล้วก็ตัวเทอร์โบอยู่ด้านซ้าย นะครับ คันนี้ก็ ฝาวาล์วอะไรก็เดิมๆนะไม่มีเปิด นะครับ คานนี้ต้องบอกว่าโอ้โหสุดเลย โคตรเดิมนะดูหัวน็อตดิ ไม่มีแกะ ราคา 610,000 บาท นะครับคานหน้าตัวบนนะครับเดิมๆหม้อน้ำเดิมหมด นะครับ อุปกรณ์ครบทุกอย่างนะครับคันนี้น่าใช้งานมากนะเอาไว้ใช้ต่างจังหวัดนี่สบายเลยนะ เครื่องก็ แรงนิดนึงวิ่งทางไกลสบายนะครับ แช่ได้เลยเนาะ แบตเตอรี่ก็เป็นแบตน้ำนะครับ แบตน้ำ ของ Panasonic นะเป็นแบตน้ำของ Panasonic นะครับ ไม่มีขี้เกลือนะขั้วแบต นะแผ่นเพจเดิมนะครับพลาสติกยังอยู่เลย นะครับแผ่นเพจเดิมนะครับรถตรงรุ่นตรงปีนะครับ อันนี้เป็นกล่องฟิวส์ นะครับ แก้มด้านซ้ายมือผมก็เดิมๆนะครับ มันก็จะมีลอกๆไปบ้างนิดนึงนะ เนี่ยคานคืนทุกอย่างเดิมหมด นะครับ ต้องบอกว่าตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ ถ้ามีรอยแบบแปะๆอะไรอย่างเงี้ยมีแน่นอนอยู่แล้ว ผมเชื่อว่ารถทุกคันต้องมีนะเพราะมันเป็นรถใช้งานนะบางทีเราวิ่งไปจอดโดนกิ่งไม้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสรุปคันนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าราคาน่าสนใจแล้วก็เครื่องยนต์เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ เป็น Isuzu Dmax 3.0 Z Prestige เกียร์ manual 5 speed เลขไมล์91,000 นะครับ กับราคา 610,000 บาทถ้วนเลย ใครสนใจนะครับ ติดต่อผมเนสเพชรยนต์เลย 0626407776 ครับ สวัสดีครับ